ต่อมานะผมคำถามที่เด็กกระโปรงชอบถามเหลือเกินนะครับผมฮาเลนกับเอ็มบัปเป้ใครเก่งกว่า โอเคขอสวัสดีเพื่อนทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะผมตอนนี้ทุกคนอยู่ผมแฮมนะครับกับช่องกูไม่รู้สำหรับหัวข้อที่จะมาพูดในวันนี้นะครับผมตอนนี้เลือดใหม่กำลังมาแรงเลยนะครับผมสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้กับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับผมซึ่งเจ้าพ่อยุคก่อนเนี่ยหรือยุคประมาณยุคผมหรือยุคใครที่แก่กว่าผมสักเล็กน้อยเนี่ยอาจจะเป็นโรนัลโดกับเมสซี่นะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ต้องยอมรับว่าแกก็ยังเก่งอยู่นะผมยังไว้ลายความเป็นเสือความเป็นสิงโตคำรามหรือ พญาอะไรก็แล้วแต่ แต่มันถึงคราวที่ต้องถ่ายเลือดใหม่แล้วนะผมไปสู่เด็กรุ่นอย่างเรา หัวข้อที่จะมาพูดในวันนี้ครับคือเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับผมกับคีเลียนเอ็มบัปเป้มีความต่างกันยังไงทำไมคนถึงให้เป็นว่าที่นักเตะที่กำลังจะเก่งที่สุดในโลกแทนที่โรนัลโดและเมสซี่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้นนะ ผมพูดจากใจเลยว่าแบบแค่มองคือจริงๆนะมันมองตาก็รู้แล้วเหมือนเอ้ยไม่ใช่แค่มองตามันแค่มองก็รู้แล้วว่าเนี่ยความต่างของสองคนนี้มันต้องพึ่งอะไรใครดียังไงใครไม่ดียังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยไปเริ่มที่เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ครับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับผมเป็นนักเตะที่ร่างกายกำยำครับมีส่วนสูงแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยยังด้อยอยู่นั่นคือความคล่องตัวหรือการแบบกินเองทำเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าให้มันเป็นทุกอย่างเนี่ยอันนั้นมันก็โกงเกินไปนะถ้า ร่างกายมันขนาดนั้นมันเป็นปีศาจมันเป็นจอมมารบูแล้วให้มันมีความคล่องอีก กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะข้อดีของฮาแลนด์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือเขาเนี่ยมีร่างกายที่แข็งแกร่งใช่ไหมและเขายังเป็นกองหน้าที่โคตรจะครบเครื่องเลยนะครับแม้เขาจะส่วนสูงถึง 195 นะผมแต่ความเร็วของเขาก็ไม่ตกไปเลยนะผมหลายๆคนจะคิดว่าคนตัวสูงเนี่ยแม่งต้องวิ่งช้าอะไรอย่างเงี้ยนั้นมันอาจจะเป็นในสมัยเก่าๆหรืออาจจะเป็นนักเตะที่อายุเยอะแล้วหรือเปล่านะผมแต่กับฮาแลนด์เนี่ย ถึงเขาจะตัวสูงตัวใหญ่ร่างกายดูเทอะทะเนี่ยแต่เขามีความเร็วและสำคัญคือแม่งไม่มีใครเอามันลงแล้ว positioning มันเนี่ยโอ้โหการเข้าทำการทุกรูปแบบในการทำประตูเนี่ย ฮาแลนด์คือเครื่องจักรสังหารประตูเลยนะครับผมคือทำประตูได้ทุกรูปแบบส่วนเวลาการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยฮาแลนด์นะครับผมต้องหวังพึ่งทีมที่ดีค่อนข้างระดับหนึ่งเลยในการคอยปั้นเขานึกภาพตามครับถ้าสมมติฮาแลนด์มาเล่นให้แมนยูกูว่ามันก็ยิงได้นะแต่ว่า มันก็น่าจะไม่ยิงได้ถึง17ประตูนะผมเพราะแมนซิตี้นะผมมีผู้เล่นในการปั้นเกมคือระบบมันสมบูรณ์แบบแล้วนะผมบวกกับฮาแลนด์ที่แม่งโคตรเก่งเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่เข้ามาเติมให้แมนซิตี้เนี่ยแม่งก็สุดปีต่อมานะผมคีลันเอ็มบัปเป้นะครับผมเอ็มบัปเป้นะผมสไตล์การเล่นบอลกับฮาแลนด์เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะฮาแลนด์เนี่ยจะเป็นนักเตะที่ต้องอาศัย เพื่อนร่วมทีมต้องอาศัยการร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมนะผมชิงนู่นชิงนี่ได้บอลฝากไว้อะไรอย่างเงี้ยตัวเองทำหน้าที่ของตัวเอง แต่อย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้นะผมเขาเป็นผู้เล่นสไตล์ playmaker นะผมที่ต้องคอยมาล้วงบอลสร้างสรรค์เกมด้วยตัวเอง คือง่ายๆคือถึงมันเล่นกองหน้าใช่ไหมแต่ผมเคยเอาตรงๆนะผมไม่ค่อยได้ดูปารีสจริง ๆ เลย ได้ดูแบบเต็มเกมมันอะประมาณ 2 ครั้ง แม่งส่ายไปขวาง่ายๆ คือมันเล่นแบบ มันจะ false อะมันไม่เชิง false nine อะแต่ว่าเออมันก็คล้ายๆ false nine มันโยกไปซ้ายโยกไปขวาดึงลงมาต่ำบางทีโฮบอลมั่ง คือมีความเป็น playmaker มากกว่า ชงเองกินเองอะไรได้นะครับผม มีความทะลุทะลวงความคล่องแคล่วอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ต่างกับฮาแลนด์อะนะ ต่อมานะผมคำถามที่เด็กกระโปรงชอบถามเหลือเกินนะครับผมฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้ใครเก่งกว่า จริงๆแบบผมคิดว่าคือมันตอบอะไรไม่ได้นอกจากจะบอกว่าเก่งคนละแบบอย่างที่บอกฮาแลนด์มันคือหน้าเป้ามันคือเครื่องจักรสังหารจะ คือกูไปอ่านอันเก่าอ่ะของโรนัลโดเมสซี่ใครเก่งกว่าแม่งไปรอโรนัลโดว่ารอยิง พ่อมึงกูอยากจะด่าว่าพ่อมึงรอยิงพ่อมึงสิอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโรนัลโดมันสูงเกือบ190มึงให้มันไปมุดมุดเหมือนเมสซี่มันก็ไม่ได้ มึงจะให้เมสซี่ไปยืนหน้ากรอบเขตโทษรอแบบ tap in หรือรอแบบจักรยานอากาศมันก็ไม่ได้ เข้าใจป่ะทุกคนเออ ทุกอย่างมันมีตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองนะครับผมแต่เพียงแค่ในสไตล์การเล่นของเอ็มบัปเป้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่มันชอบนะครับผมเด็กรุ่นใหม่มันชอบในการแบบลีลาในการเลี้ยงในการหลบเออเด็กรุ่นใหม่ไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่หรอกคนส่วนใหญ่ชอบในการเล่นสไตล์แบบนี้นะผมมันเลยดูแบบจีจ้าตุ้ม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 อะไรมากกว่ามันดูแบบกระปรี้กระเปร่านะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์และ คีลันเอ็มบัปเป้นะผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้นะผมสามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับและฝากกดติดตามช่องทางของพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแฮม Guไม่Ru ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ